วิถีของการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง และมันเป็นวิถีของการหลุดพ้นจากการวนเวียนเกิดดับในห้วงแห่งสังสารวัฏนี้ และต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันคือวิถีของจักรวาล หลายคนอาจไม่เข้าใจว่าแล้วจักรวาลมาเกี่ยวข้องอะไรกับวิถีของการพ้นทุกข์ แล้วมาเกี่ยวข้องอะไรกับวิถีของการเกิดดับในห้วงแห่งสังสารวัฏนี้ของสัตว์โลก จริงๆมันทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากจักรวาลทั้งนั้นเลย เพียงแต่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ หรือบางทีเนี่ยโดย 100% คือไปติดกับดัก แล้วก็ไปยึดติดอยู่กับความเข้าใจในแบบเดิมๆ ไปยึดติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆ มากจนเกินไป จนแบบบางทีไม่เปิดรับ ไม่ยอมเข้าใจ ไม่เปิดใจ ไม่ยอมเรียนรู้วิถีใหม่ๆ จริงๆต้องบอกว่าระบบของจักรวาลเนี่ยเขามีรูปแบบของเขานะ ในการกำหนดความเป็นไปในทุกอย่าง วงจรของการมีชีวิต การเริ่มต้น การกำเนิด การตั้งอยู่ การดับไปของทุกสรรพสิ่ง หรือทุกเรื่องที่มันเป็นไปทั้งบนดาวเคราะห์โลก แล้วก็ระบบของสุริยะจักรวาล หรือทุกอย่าง ต้องบอกว่าจักรวาลเป็นตัวกำหนดเมนหลัก แต่ทีนี้มันก็จะมีรายละเอียดในระหว่างทางอื่นๆ อื่นๆ อื่นๆ ที่อาจจะแบบมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะกว่านั้นนะ แต่ทีนี้ต้องบอกว่าถ้าเราทั้งหลายเนี่ยอยากหลุดพ้นจากทุกข์ อยากหลุดพ้นจากการเวียนว่ายอยู่ในวังวนของสังสารวัฏเนี่ย คือคุณน่ะต้องตั้งรับ ต้องบอกงี้ด้วยนะว่าต้องตั้งรับกับปัญหาที่หนักหนาแสนสาหัสที่คุณจะต้องได้พบเจอ ตั้งรับมันให้ได้ แก้โจทย์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้ออก ดูให้เป็นแล้วยอมรับความจริงอันแสนเจ็บปวดเหล่านั้นให้ได้ เมื่อคุณก้าวขึ้นบันไดในขั้นที่สูงขึ้นได้แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าหนทางชีวิตมันจะเปิดโล่งแบบ เหมือนโทเวย์ 78 เลนให้คุณได้ก้าวไปอย่างสะดวก มีชีวิตที่ดี สุขสบาย มีพร้อมทุกอย่าง ไม่ใช่นะ เชื่อไหมว่า ยิ่งคุณถูกยกระดับจิตให้สูงขึ้นมากเท่าไหร่ ก้าวขึ้นขั้นบันไดในขั้นที่สูงขึ้นมากเท่าไหร่ เชื่อไหมว่าวิถีชีวิตและความเป็นไปของคุณอ่ะ มันจะยิ่งหนักขึ้น หนักขึ้นเป็นเงาตามตัว มันไม่ใช่แบบ ยิ่งก้าวขึ้นบันไดในขั้นที่สูงขึ้นแล้วแบบโหชีวิตจะเลิศหรู perfect สุดแสนแบบสะดวกสบาย ทุกอย่างแบบพร้อมอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ แต่ทีเนี้ยคุณต้องทำความเข้าใจให้ได้ก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอ่ะ มันกำลังบอกอะไร และทำไมปัญหาถึงหนักขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งถ้าใครที่แบบเก็บแต้มสะสมในอดีตชาติมาแบบดีแล้วอะไรเงี้ย ใกล้หลุดพ้นได้แล้วอะไรเงี้ย อีกไม่กี่ชาติภพจะจบละอะไรเงี้ย ยิ่งถ้าแบบเป็นชาติสุดท้ายอะไรอย่างงี้นะ ต้องบอกว่าโห ชีวิตนี่คือแบบที่สุดของคำว่าทุกข์ยากอะจักรวาลจะไล่ต้อนให้คุณแบบจนมุมตลอดเวลา แต่อาจจะมีแบบช่วงให้พักหายใจ การหายใจที่รวยรินนะ อาจจะมีช่วงที่แบบให้พักหายใจอยู่แบบบ้าง แต่คุณเชื่อไหม โดยแบบภาพรวมทั้งหมดของการมีชีวิตอ่ะ คุณจะต้องแบบอยู่กับปัญหาที่มันแบบหนักหนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ถ้าใครที่แบบตีโจทย์ไม่ออกนะ แล้วพาตัวเองแบบก้าวเดินถอยหลังนะ นั่นหมายถึงแบบโอกาสของคุณในภพเนี้ยสิ้นสุดเลยนะ แต่มันก็มีรายละเอียดระหว่างทางมาอย่างนั้นแหละว่า คนที่จะมองเห็นหรือที่แบบเข้าใจอะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอะมันคืออะไร แล้วทำแต้ม สอบให้ผ่าน เชื่อไหมไอ้จุดเนี้ยแค่จุดนี้จุดเดียวนะแค่ความเข้าใจ และเข้าถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอ่ะคุณเชื่อไหม มันยังต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องเก็บสะสมแต้มมาในอดีตมาอย่างแบบ นับภพนับชาติไม่ถ้วนอ่ะ มันไม่ใช่แบบ เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวแล้วแบบสามารถบรรลุธรรม จบสิ้นในชาติเดียวได้เลยมันไม่ใช่นะ มันต้องวนเวียน เวียนวนซ้ำๆอยู่ในกงล้อแห่งวัฏจักรที่มันไม่มีวันหยุดหมุนเนี่ย วนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะ นับภพนับชาติไม่ถ้วนน่ะ แต่ทีเนี้ยต้องย้อนกลับไปดูที่แบบในระหว่างทาง ของชาติภพต่างๆที่คุณไปเกิดไปดับ ไปวนเวียนเกิดดับมา คุณสะสม แต้มบุญหรือแต้มกรรม แต้มบวกหรือแต้มลบเอาไว้ การจะเป็น ผู้มีสติปัญญา การจะเข้าถึงความจริงแท้ ของทุกอย่างเนี่ยได้อย่างดีอ่ะคุณเชื่อไหม หรือแม้แต่การทนทานต่อแบบ ปัญหาอันหนักหนาที่เข้ามาในชีวิตให้ได้อะ ที่แบบโหสุดยอดของความสาหัส การที่จะทนทานต่อสิ่งเหล่านี้ให้ได้อะคุณเชื่อไหมว่า มันยังต้องมีการเก็บสะสมแต้ม มาจากอดีตชาติอะ ไว้มากพอสมควรเลยแหละ มันถึงจะทนทานต่อแบบ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตแบบ ที่สุดของความสาหัสได้อะ ก็อย่างที่บอกว่ายิ่งเหลือ ไม่กี่ชาติละจะจบละอะไรเงี้ยหรือเป็นชาติสุดท้ายละคือแบบโหที่สุดของความหนักอะ แต่นั่นหมายถึง การที่คุณจะยอมรับความหนักหน่วงที่มันเกิดขึ้นได้นี่คือที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตชาติอะ คุณต้องเก็บสะสมแต้มมาไว้อย่างดีแล้วนะ ถึงจะยอมรับความจริงอันแสนสาหัสได้อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยความเป็นธรรมดาของมนุษย์ทั่วไปเนี่ย ยอมรับความจริงไม่ได้ แก้ปัญหาไม่เป็น อะไรนิดอะไรอะไรนิดอะไรหน่อยก็แบบโห ทดท้อท้อถอย จะพาตัวเองก้าวเดินถอยหลังตลอดเวลา สู้ไม่ได้ บางทีปัญหามันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ แต่คุณก็จะมองเห็นว่าโอ้โหปัญหาที่มันเกิดนี่คือแบบใหญ่หลวงมาก ซึ่งบางทีไปเทียบกับคนอื่นๆน่ะ อีกหลายๆคนบนโลกเนี่ย หลายๆคนอาจจะหนักกว่าคุณก็ได้แต่แบบเฮ้ยเขาสามารถตั้งรับได้อะ สติปัญญาและสิ่งที่มันสะสมเอาไว้ในแต่ละคน มันแตกต่างกัน การจะเข้าใจการจะเข้าถึงการจะยอมรับความจริงอันแสนเจ็บปวดให้ได้ มันก็เลยมีต่างกัน ทุกอย่างแตกต่างกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่ง ใกล้ ที่จะสิ้นสุด วาระของการแบบไม่เกิดไม่ดับแล้ว จบสิ้นแค่นี้ วงจร สังสารวัฏนี้ กงล้อแห่งวัฏจักรนี้ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย คือคุณต้องยอมรับเตรียมใจเอาไว้ได้เลยอะว่า หนักแน่ จักรวาล จะสร้างสถานการณ์ ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าดีว่าร้าย ว่าอะไรยังไงแค่ไหน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันถูกสร้างขึ้น ทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่แค่ไหนคุณเชื่อไหม มันถูกสร้างขึ้น จากบางสิ่งบางอย่าง เพื่อมันเป็นบททดสอบนี่แหละ ดูซิว่า เวลาคุณเจอสถานการณ์พวกนี้แล้วคุณจะมีความคิดยังไง ปฏิบัติตัวยังไง เจตนายังไง กระทำต่อสิ่งที่เกิดขึ้นยังไง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันคือโจทย์ปัญหาที่คุณต้องแก้ให้ออก ตีโจทย์ให้แตก เพราะฉะนั้น ปัญหาทั้งหลายมากมายที่มันเกิดขึ้นในชีวิตที่แบบ ยิ่งแสนรันทดหดหู่แค่ไหนเชื่อไหมว่าไอ้พวกเนี้ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย มันคือสิ่งที่ทำให้เราทั้งหลายเนี่ย พบเจอความว่างเปล่าได้ หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ความสุขสบาย ความพร้อมสรรพ ร่ำรวยเงินทอง ชีวิตแบบไม่ต้องดิ้นรนอะไรอะ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันยิ่งทำให้หลงเหลิงอะ หลุดพ้นยาก แต่ มนุษย์จำนวนมากแหละก็ต้องบอกว่าโห กูเลือกวิธีเนี้ย กูเลือกความพร้อมอะจะหลุดพ้นไม่หลุดพ้นชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าว่ากันอีกที แต่ณชาติปัจจุบันกูไม่ไหวแล้วกูทุกข์มาก ปัญหาเยอะเหลือเกิน กูขอเงิน ขอความสุขสบายก่อน แต่นั่นแหละ จักรวาล จะวัดใจคุณตลอดเวลา วัดใจด้วยปัญหา บททดสอบบทพิสูจน์ โอ้โหต้องบอกว่ามหาศาลนะ ไล่เลียงเข้ามาในชีวิตแบบไม่หยุดไม่หย่อน วัดใจตลอดเวลาพิสูจน์ใจตลอดเวลา ส่งโจทย์อันนั้นมาบ้างส่งโจทย์อันนี้มาบ้างปัญหานั้นบ้างปัญหานี้บ้างปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ปัญหาน้อย ทุกรูปแบบไม่ใช่เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ ทุกรูปแบบ ทุกรูปแบบของปัญหา และยิ่งคุณมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดพร่อง มีจุดบอด มี นิสัย มีสันดาน มีความคิดมีตรรกะ มีอะไรที่มันแบบ มีส่วนไหนที่ต้องแก้ไข ทุกอย่างจะถูกจี้จุดแบบ ตรงประเด็นนะ แต่ปัญหาคือมนุษย์มองออกหรือเปล่า คุณไม่ชอบอะไร คุณเกลียดอะไร จักรวาลมักจะส่งอะไรที่มันแบบ ย้อนแย้งอ่ะ คุณเกลียดสิ่งนี้มักจะเจอสิ่งนี้ คุณไม่ชอบสิ่งนี้มักจะเจอสิ่งนี้ เพื่อ ให้เรายอมรับอ่ะ ยอมรับความจริงอ่ะเพราะนั่นคือความจริง ที่ต้องยอมรับต้องทำความเข้าใจ แก้ปัญหาให้ออก คนนี้มีนิสัยเสียยังไง จะถูกจี้จุดเลย มองออกหรือเปล่า แก้โจทย์เป็นหรือเปล่า ถ้าคุณแก้โจทย์ได้ เชื่อไหมว่านิสัยคุณจะเปลี่ยน ทุกอย่างคุณจะเปลี่ยน มองไปเมื่อย้อนกลับไป10ปี20ปีที่ผ่านมากับปัจจุบันเชื่อไหมว่าจะกลายเป็นแบบคนละคนเลยอะ มันจะมีการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราก็เหมือนกันนะโดนมาหนักเลยหนักแบบ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาอธิบายดีว่ามันแบบโอ้โหชีวิตทำไมแบบ แสนรันทดหดหู่กับความเป็นไป แต่คุณเชื่อไหม มองย้อนกลับไปเมื่อ 20-30 ปีที่ผ่านมา เราในปัจจุบัน กับเราในอดีต คนละคนกันนะ คนละคนกันเลย อันนี้คนใกล้ชิดอาจจะ มองเห็นได้ และสิ่งที่ได้ ในวันเนี้ยในปัจจุบันเนี้ย มันคือความโล่งอกโล่งใจอ่ะ มันคือความไม่เป็นทุกข์กับอะไรเลยอ่ะ มันคือความว่างที่แบบ มันว่างมันโล่ง มันเบาสบายอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่า ปัญหาทุกอย่างมันจะไม่เข้ามาในชีวิตอีกนะ ปัญหาก็ยังหนักขึ้นเรื่อยๆแต่มันไม่เป็นทุกข์กับอะไรเลยอ่ะ การที่คุณเข้าใจชีวิต ยอมรับความจริงได้ มองเห็นทุกเรื่อง ตามเหตุแห่งความเป็นจริง ค้นพบเจอความว่างเปล่า คือ มันจะทำให้คุณมองเห็น ทุกอย่าง ในมุมที่คุณไม่เคยเห็นนะ มองโลกในอีกมุมหนึ่ง ในมุมกลับด้านเลย ถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว มันจะเป็นโลกในอีกมุมหนึ่ง แต่ถ้าณปัจจุบันนะ เราจะเห็นโลกในอีกมุมหนึ่ง ต่อให้แบบ ทุกอย่างมันจะแสดงออกมาอะไรยังไงก็แล้วแต่ สิ่งที่มองเห็นอะ แม้แต่แบบสมมุติมันเป็นเรื่องเดียวกันตั้งแต่20ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ พอมาเห็นในปัจจุบันเนี่ย เรื่องเดียวกันเนี่ยมันจะเห็นอีกมุมหนึ่ง แล้วถ้าจะให้เราแบบ กลับไป เห็น และเข้าใจในแบบอดีตอีกมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะ เพราะเรามองเห็นตามเหตุแห่งความเป็นจริงแล้วอะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลย และตราบใดที่เรายังอยู่บนโลกใบนี้ มันก็คือความเป็นธรรมดาที่เรายังต้องเจอปัญหา มันเลี่ยงไม่ได้หรอกถูกต้องไหม ไม่อะไรก็อะไรสักอย่างมันก็จะเข้ามา และอย่างที่บอกยิ่งถ้าเรา ถูกยกระดับจิตให้สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย ก้าวขึ้นบันไดในขั้นที่สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย ปัญหายิ่งหนักขึ้นเป็นเงาตามตัวอย่างที่บอก จักรวาลจะวัดใจวัดค่าคุณตลอดว่า คุณจะเป๋ไหม จะหลงไหม ไอ้เรื่องตัวหลงนี่ก็แบบโห เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องระวังมาก เราเองเนี่ยยังต้องเช็คตัวเองตลอดอะ ว่าไอ้ปัจจุบันที่เป็นเนี่ย เฮ้ย เราแบบเป๋หรือเปล่าวะ หลงอยู่กับความว่างเปล่าที่เจอหรือเปล่าวะ หลงอยู่กับตรงนั้นหรือเปล่าวะ หลงอยู่กับตรงนี้หรือเปล่าวะ ต้องเช็คตลอด วิถีของคนที่หลุดพ้นแล้วคืออะไรรู้ไหม หรือแม้แต่วิถีของคนที่อยากจะหลุดพ้นคืออะไรรู้ไหม ต้องเช็คตัวเองตลอด พิจารณาตัวเองตลอด อยู่กับตัวเองให้ตลอด แก้ไขตัวเองให้ตลอด พินิจพิเคราะห์พิจารณา หาข้อเสีย มองตัวเองให้อยู่กับตัวเองแบบโฟกัสกับตัวเอง แก้ตัวเองให้ได้ ที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เรา ไม่ได้ไปแก้ปัจจัยภายนอกเลยนะ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม มอง พิจารณาทำความเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็วางมันลง แล้วก็กลับมาดูตัวเอง แก้ที่ตัวเอง เคลียร์ตัวเองให้จบ จักรวาลจะส่งปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ จะกระเทาะเรื่อยๆ ขูดกิเลสเรื่อยๆ ขัดเกลาด้วยปัญหา ถ้าจะให้เจอความว่างเปล่า มันต้องถูกขัดเกลาตลอดเวลา การขัดเกลา ต้องทำยังไง ขัดเกลาด้วยปัญหา คุณถึงจะมองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความจริงของทุกเรื่องอะคืออะไร ถ้าไม่ถูกขัดเกลาด้วยปัญหา ปัญหาไม่เข้ามาในชีวิตเลยอะ คุณก็จะไม่มีทางเข้าใจเลยว่าจริงๆอะ ความจริงของการมีชีวิตคืออะไร เกิดมาเพื่ออะไร แล้วจะต้องยังไงกับชีวิตต่อดี และชีวิตที่คุณมี การได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็จะสูญเปล่า ไปพร้อมความไม่ได้อะไรเลยอะ และสุดท้ายก็ต้องวนเวียนเกิดดับซ้ำๆอะ เพราะฉะนั้น ไม่ง่ายนะ กับการไต่ขึ้นบันได กับการยกระดับจิตของตัวเองให้แบบ สูงขึ้นอะ กว่าจะ พ้นจากทุกข์ ในขณะที่ปัญหายังเข้ามาเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆด้วย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะ หนักขึ้นเรื่อยๆด้วย แต่เราไม่เป็นทุกข์กับมัน และคือแบบ หัวใจว่าง ว่างมาก ว่างเปล่าแบบ ในขณะที่ปัญหาก็ยังประเดประดัง หนักขึ้นเรื่อยๆด้วย จริงๆต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะว่ามันคุ้มกว่าการที่แบบ มีเงินมหาศาลอะ คุ้มในที่นี้คืออะไรด้วยดี รู้ไหมณปัจจุบันเนี่ยที่คุณยังมีลมหายใจอยู่เนี่ย ไม่ต้องรอให้จนแบบ หมดสิ้นอายุขัยแล้วไปนิพพานไม่ใช่นะ คือนิพพานตั้งแต่ตอนที่ยังมีลมหายใจเนี่ย คือมันคือความสมบูรณ์แบบมากอะ แล้วยิ่งปัจจุบันโลกในยุคปัจจุบันเนี่ย โอ้โห คุณดูโลกดูข่าวในแต่ละวันเนี่ยคุณคิดว่าการบรรลุธรรมให้ได้ใน สังคมโลกในแบบปัจจุบันเนี่ยคุณคิดว่ามันง่ายไหมไม่ง่ายนะ แต่ถ้าใครสักคนหนึ่งทำได้แบบจริงๆนะ ไม่ใช่ได้แบบมโนไปเองว่ากูว่างเปล่า แล้วสุดท้ายพอเวลาโดน ขัดเกลาด้วยปัญหา อ้าวกลายเป็นสติแตกซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย โลกในยุคปัจจุบันถ้ามีใครสักคนหนึ่ง บรรลุธรรมได้ ค้นพบความว่างเปล่าได้ หลุดพ้นจากทุกข์ ในขณะที่แบบปัญหายังประเดประดังได้เนี่ยคือแบบเฮ้ยมันเจ๋งนะ และอย่างที่บอกมันเราบอกบ่อยๆมันไม่ได้จำเป็นต้องบวชนะ ไม่จำเป็นต้องแบบโหเป็นเพศไหนยังไงเท่านั้นที่จะบรรลุธรรมได้ มนุษย์ยังไปยึดติดอะไรเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ให้กำลังใจกับ ทุกคนบนโลกก็แล้วกันที่แบบกำลังเจอกับปัญหาที่หนักหนาถาโถม ทำไมว่าชีวิตกูแบบ เจอแต่ปัญหานั่นนี่โน่นอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะบ่นออกสื่อ ทดท้อท้อถอยกับชีวิตสู้ไม่ไหวนั่นนี่ว่าไป แต่นั่นคือโอกาสของคุณแล้วนะ โอกาสที่แบบ ไม่ง่ายอ่ะที่จะหาโอกาสแบบนี้ได้อีกอ่ะ ไม่รู้อีกกี่ชาติอ่ะ จะได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งนึง เป็นกำลังใจให้กับทุกชีวิตนะที่แบบโอ้ชีวิตไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เราเองเนี่ยกว่าจะผ่าน ในแต่ละด่านมาได้ต้องบอกว่าโอ้โห ที่สุดของความโหดอ่ะ ที่สุดของความหินน่ะ เขาจะขัดเกลาคุณเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณมีข้อเสียตรงไหน มีสิ่งที่ควรแก้ตรงไหน ตัวตนที่ตกค้างเป็นยังไง ตัวกู อะไรก็แล้วแต่ที่มันยังมี คุณจะถูกขัดเกลาด้วยปัญหา แต่นั่นก็หมายถึงว่าคุณต้องรู้จักที่จะพิจารณาแล้วมองมันให้ดีด้วยนะ คุณถึงจะมองเห็นความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่ หัดก้าวเดิน หัดแสวงหาการหลุดพ้น ทุกคนสามารถทำได้นะ ถ้าเราทำได้ นั่นก็แสดงว่าทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน เป็นกำลังใจให้กับทุกชีวิตก็แล้วกันนะ